ลุงตุ้มสวนเกษตรอินทรีย์ครับ ลุงตุ้มเข้ามาที่โครงการที่เจ็ดครับ ก็มีอะไรต้อง ยังต้องรับผิดชอบอยู่อีกพอสมควรเพราะโครงการที่เจ็ดเนี่ยหลังจากที่โอนไปเนี่ยหนึ่งปีลุงตุ้มก็ต้องดูแลให้เหมือนเดิมนะครับ ตัดหญ้าดูแลต้นไม้ให้เรียบร้อย นะครับผลผลิตในสวนนี่ ของลูกบ้านเนี่ยลุงตุ้ม ตัดไปฝากลูกบ้านหลายรอบแล้วเพราะว่าในสวนของเขาอย่างพี่อ้นเนี่ยแปลงนี้อยู่ที่กรุงเทพลุงตุ้มก็เอากล้วยไปให้สองเครือละ เดี๋ยวอีกสัก สัปดาห์นี้ก็คงได้ตัดอีกสักสองเครือเดี๋ยวเอาไปให้เขาอยู่กรุงเทพก็อยู่ไม่ไกลจากลุงตุ้ม โครงการเจ็ดเนี่ย ระยะเวลาตั้งแต่เริ่มสร้างมาถึงวันนี้ก็น่าจะประมาณปีปีครึ่งนะครับปีครึ่งก็ก็จบจบโครงการแบบ ก็เหนื่อยเหมือนกันเขาโครงการนี้เพราะว่าเนี่ยแปลงนี้เพิ่งโอนไปเมื่อวานนี้ แปลงนี้เป็นแปลงของพี่ โอเล่ พี่บัณฑิต เดี๋ยวลุงตุ้มเล่าให้ฟังว่ามันมี ที่มาที่ไปยังไงว่ากว่าจะจบได้นี่ก็เล่นเอา เหงื่อหยดว่าลุงตุ้มเสียโอกาสในการขายไปสองรอบเพราะว่า แปลงนี้ กว่าจะได้มาเนี่ย ลุงตุ้ม ประกาศขายก็มีคนที่จะ ซื้อสนใจเข้ามาดูเขาก็วางมัดจำวางมัดจำไปห้าหมื่น นะครับ ปกติแล้วเนี่ยวางมัดจำแล้วคนอื่นเขาไม่คืนนะแต่ลุงตุ้มคืนเพราะว่า ถ้าในกรณีที่กู้แบงค์ไม่ผ่านหรือว่า เกิดเหตุการณ์อะไรลุงตุ้มก็คืนแต่จริงๆอะเคสเนี้ยลุงตุ้มไม่คืนก็ได้นะเพราะว่า คนที่จองไปเนี่ย แปลงเนี้ย ต้องการกู้แบงค์ลุงตุ้มก็ทำสัญญาไปหกสิบวันก็คือกู้แบงค์ทำเนี่ย พอประมาณสักเดือนเดือนกว่าๆเขาไม่สู้ ทั้งๆที่ ไม่สู้คือยังไงเขากลัวเรื่องดอกเบี้ยกู้แบงก์อ่ะนะยังไงมันก็ต้องเสียดอกเบี้ย นะครับไม่สู้เขาบอกว่าเขาปล่อย ปล่อยให้ คือไม่เอาจะขอเงินมัดจำคืนลุงตุ้มก็ คืนแต่มันต้องถึงเวลาอันสมควรเวลาอันสมควรนี้ก็คือ ต้องให้สัญญาหมด ถูกไหมครับ สัญญาที่ทำไว้สองเดือนต้องหมดสัญญาเพราะไม่งั้นเดี๋ยวก็จะมาฟ้องกลับได้เพราะว่าลุงตุ้ม ในสัญญาระบุไว้ว่าเราคืนนะถ้าเราเจ้าของที่ไม่สามารถโอนให้ได้เราต้องจ่ายสองแสนลุงตุ้มโดนปรับแน่นอนสองแสน นะก็ต้องรอพอหมดสัญญาปุ๊บลุงตุ้มก็เริ่มขายเริ่มขายแล้วลูกค้า แปลงนี้คือคุณบัณฑิตเนี่ย ก็มาซื้อไปเขาวางมัดจำแล้วก็ไปทำไปกู้แบงค์พอไปกู้แบงค์เนี่ยมีปัญหา แบงค์หนึ่งไม่ผ่านเพราะว่าอาจจะด้วยเรื่องของ หลักเกณฑ์หลักเกณฑ์การพิจารณามันก็ทอดเวลาไปอีกลุงตุ้มก็โยกให้อีกแบงค์หนึ่ง จนพิจารณาจนผ่านใช้เวลาไปสี่เดือน ทั้งหมดหกเดือน นะครับ ทั้งหมดหกเดือนลุงตุ้มก็โอนเงินคืน คนที่จองคนแรกไปนะครับมันก็ทำให้เรามีประสบการณ์นะว่าเฮ้ยต่อไปนี้ เราขายที่แบบนี้ต้องสัญญากันเป็นมั่นเป็นเหมาะแล้วว่าคุณต้องสู้ต่อให้สุด ถ้าคุณสู้ต่อไม่สุดเนี่ยเรายึดเงินมัดจำมันเสียโอกาสในการขาย ลุงตุ้มก็เลยว่าต่อไปนี้คุยกันใหม่ไม่ใช่เห็นแก่อยากจะได้แล้วก็มากักคนอื่นไว้คนอื่นที่อยากจะได้ลุงตุ้มก็ปฏิเสธหมดเพราะว่า ถือว่าขายแล้วในระยะสองเดือนนั้นลุงตุ้มก็ ไม่ขายใครหลังจากสองเดือนที่หมดสัญญาแล้วลุงตุ้มถึงจะเริ่มขาย นะด้วยมารยาทของผู้ขายลุงตุ้มจะเป็นอย่างนี้ก็บอกก่อนว่าลุงตุ้มไม่ใช่ ในหน้าค้าที่ดินลุงตุ้มเป็นเจ้าของวงการเองแล้วก็ทำเองขายเอง เพราะฉะนั้น เชื่อได้อย่างหนึ่งว่าลุงตุ้มมีสัจจะแล้วก็มีความรับผิดชอบมากพอที่จะดูแลลูกบ้าน ดูแลเรื่องหลังการขายได้เพราะฉะนั้นตั้งแต่กระบวนการเริ่มต้นเนี่ยมันต้องเคลียร์ให้ชัด ทำให้เราเสียโอกาสในการขายเพราะฉะนั้นใครอยากมีที่สักแปลงหนึ่งเนี่ยคุณรอว่าเงินสดคุณพร้อม ที่มันก็ขยับตัวสูงขึ้นเพราะฉะนั้นกู้แบงก์เป็นเรื่องการเสีย ดอกเบี้ยมันเรื่องของปกติถ้าคุณกลัวดอกเบี้ยคุณจะเดินออกจากบ้านมาจองเราเลย นะถ้าคุณตั้งใจที่จะกู้แล้วคุณไม่ต้องกลัวเรื่องดอกเบี้ยดอกเบี้ย หกจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ของธนาคารเนี่ยครับ ไม่ถือว่าเยอะเลยสัญญาสามปีเนี่ยคุณ คุณมีระยะการผ่อน ภายในสามปีคุณเอาให้จบหรือว่าคุณจะผ่อนสิบปียี่สิบปีมันไม่ได้เป็นประเด็นประเด็นมันอยู่ที่ตัวผู้ซื้อเองเพราะฉะนั้นผู้ซื้อเองตัดสินใจได้ไหมว่าคุณอยากได้ที่จริงๆหรืออยากได้ เพราะอารมณ์บางคนเนี่ยอยากได้ไว้เฉยๆขอนิดหนึ่งว่าคุณอยากได้ไว้มีคอนเซปต์เอาไว้สำหรับวัยเกษียณ เหมือนอย่างลุงตุ้มเนี่ยสร้าง สวนเกษตรอินทรีย์จัดสรรขึ้นมาลุงตุ้มไม่ได้ขายที่ ลุงตุ้มไม่ได้ขายที่ดินเป็นหลักนะครับเพราะการขายที่ดินเป็นหลักนะมูลค่าของที่ไม่เท่าไหร่ลุงตุ้มขายโมเดลของวัยเกษียณเพราะฉะนั้นคนเกษียณคนจะรอเกษียณหรือว่าคนเกษียณแล้วเนี่ยเขาต้องการอะไร ลุงตุ้มจัดสรรไว้หมดนะครับไม่ว่าที่เนี่ยลุงตุ้มปลูกต้นไม้ให้แล้วพร้อมการดูแลพัฒนาไว้ให้หมดเรียบร้อยเพราะฉะนั้นที่มันแพงกว่าปกติธรรมดานะมันเหมือนทฤษฎี แตงโมผ่าซีกแตงโมลูกหนึ่งเท่าไหร่ นะครับเขาเอามาผ่าซีกเป็นแปดชิ้น เขาขายชิ้นละยี่สิบบาททำไมคุณซื้อกัน นะครับลูกหนึ่งต้องร้อยหกสิบปกติลูกสี่สิบห้าสิบบาทไม่ซื้อกันเหมือนกัน ที่นี่เหมือนกันที่ที่มีการพัฒนาแล้วเนี่ยราคายังไงก็ต้องสูงกว่าเพราะว่ามันมีต้นทุนในการดำเนินงาน ไม่ว่าในเรื่องการขออนุญาตตั้งแต่เบื้องต้นนะครับขอแบ่งแยกโฉนดการปรับพื้นที่การขุดบ่อการปลูกต้นไม้ ขอไฟฟ้าน้ำประปาทางสาธารณะ ทุกอย่างมันมีต้นทุนหมด เนี่ย ดูว่ารั้วเนี่ย เฉพาะโครงการนี้ลุงตุ้มหมดเป็นล้าน นะครับบวกไปในมูลค่าที่ดิน มันต้องบวกอยู่แล้วเพราะมันเป็นต้นทุนที่เกิดขึ้นจริงค่าการบริหารค่าการจัดการค่าดูแลนะครับแต่สิ่งที่ได้มาก็คือ ลูกค้าไม่ต้องทำอะไรเข้ามานะครับเอาบ้านนอกดาวน์มาตั้งแล้วอยู่ได้เลย หรือจะสร้างบ้านก็สร้างได้เลย หลังจากที่ขายไปแล้วลุงตุ้มยังดูแลให้อีกหนึ่งปีนะฮะขบวนการไม่เรื่องจะ ขอใบอนุญาตก่อสร้างขอน้ำขอไฟลุงตุ้มจัดการให้หมดนะ เราเข้าใจว่าคนเกษียณต้องการอย่างไรแล้วโมเดลของวัยเกษียณเนี่ยต้องการอย่างไรเพราะว่าลุงตุ้มเนี่ย ถึงวัยเกษียณแล้วเลยเข้าใจว่าคนที่ เกษียณแล้วก็ต้องการอะไรไม่ต้องการยุ่งยากนะครับซื้อที่เปล่าๆมาพัฒนาที่อาจจะถูกจริงนะ ที่แปลงหนึ่งอาจจะไล่ไม่กี่บาทลุงตุ้มมาขายล้านกว่าบาทอย่างเงี้ย ถ้า มันก็ซื้อมาต้องต่ำกว่านั้นอยู่แล้วทำมันก็ต้องมีกำไรใช่ไหมครับ บางคนก็ดราม่าเยอะ ว่าที่ไปซื้อที่ที่ดินที่ถูกๆแล้วมาพัฒนามาทำเองดีกว่าอ่ะใครชอบอย่างนั้นทำไปถ้าใครชอบสำเร็จแบบนี้ลุงตุ้มมีให้นะครับโครงการเจ็ดนี้ปิดหมดแล้ว นะครับแปลงนี้ก็โอนไปละนี่แปลงนี้ก็ของคุณ บัณฑิตคุณพี่โอเล่โอนไปแล้วนะฮะสัปดาห์หน้าก็แปลงนี้ จะโอนตามไปแล้วก็นู่น อีกสองแปลงก็โอนนะครับ ยุ่งยากนิดหนึ่งยุ่งยากเพราะว่าแปลงเนี้ย แปลงสุดท้ายที่ลุงตุ้มบอกว่าจองแล้วมาทิ้ง ทิ้งเราลอยแพแต่ลุงตุ้มคืนเงินไปหมดแล้วหลักฐานทุกอย่างมีหมดนะครับลุงตุ้มก็ไม่ระบุว่าเป็นใครนะครับ เพราะว่า มันด้วยมารยาทที่ทำแต่ที่หลังนะฮะถ้าซื้อที่อย่าซื้อด้วยอารมณ์ นะครับต้องมีเป้าหมายชัดเจนให้ชัดเจนเสียดอกต้องเสียดอก ยอมจ่ายนะครับเสียดอกไม่เท่าไหร่หรอกครับคุณรอให้มีเงิน พอที่จะซื้อที่ราคาที่มันก็ไปแล้วมันไม่รอคุณหรอกครับโครงการนี้ลุงตุ้มขายอยู่ล้านสี่ นะครับแปลงติดคลองขายอยู่ล้านห้า โครงการใหม่ๆโครงการแปดที่ต่อจากนี้ลุงตุ้มก็ขายหมดไปแล้วตรงนั้นล้านเจ็ดแสนบาท โครงการที่เก้ากำลังทำอยู่ตอนนี้สองล้านสองเห็นไหมครับว่าราคามันไปแล้วเดี๋ยวโครงการที่สิบก็จะเกิดขึ้นมาอีกนะก็สองล้านกว่านะราคาล้านกว่าบาทไม่มีแล้ว ก็ ถ้าคิดอยากจะกลับมาเป็นลูกค้ากันอีกมาดูนะครับราคาก็ ไม่ใช่อย่างนี้แล้วแต่ลุงตุ้มก็ขอบคุณนะครับแล้วก็ขอบคุณแบบ ที่ให้ความสนใจที่ของลุงตุ้มยังมีความปรารถนาที่อยากจะได้แต่ถึงไปไม่สุดไม่เป็นไรนะครับวันหน้าเรายังเป็นลูกค้ากันแล้วเป็นลูกบ้านลุงตุ้มลุงตุ้มดูแลให้ นะฮะบ่นซะหน่อยคลิปนี้ขอบคุณครับ